หลายคนเริ่มเห็นนะคะการเปลี่ยนแปลงของโลกโดยเฉพาะนะคะตอนนี้ไม่ว่าเราจะไปโซเชียลใดก็ตาม TikTok Facebook เราจะเริ่มเห็นมีหลายๆคนมีหลายๆข่าวเข้ามานะคะว่าการที่เราเนี่ยเข้าไปฝากเงินในธนาคารนะคะตอนนี้นะซึ่งนะคะบอกเลยว่ามันมีโอกาสเสี่ยงมากเลยนะคะซึ่งใครที่นะคะเป็นนักลงทุนเป็นนักธุรกิจอยู่นะคะหรือว่ามีเงินฝากในธนาคารเยอะๆเนี่ยก็นะคะเขาบอกว่ามีข่าวออกมาเนาะว่านะถ้าเกิดอะไรขึ้นเขาก็จะคุ้มครองคือได้เงินคืนแค่ประมาณ1ล้านบาทอะค่ะนั่นหมายความว่าหากใครก็ตามนะคะที่คิดจะลงทุนไปกับการฝากเงินกับธนาคาร ในวิกฤตแบบนี้นะคะในปัจจุบันนี้ต้องบอกเลยว่าคุณเสี่ยงมากที่เงินก้อนนั้นมันอาจจะแบบ ไม่ได้รับการการันตีค่ะว่าคุณจะได้คืนทั้งหมดเช่นคุณมีเงินฝาก10ล้านในบัญชีคุณอาจจะได้คืนอยู่แค่1ล้านบาทนะคะบอกเลยว่านะคะลองเปลี่ยนที่เก็บเงินนะคะมาลงทุนกับที่นี่ดีกว่าไหมคะไม่ว่าคุณจะเคยลงทุนเล่นหุ้นหรืออะไรก็ตามนะคะครูพินนะคะเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาเป็นเจ้าของแบรนด์ร่วมกันกับ TSW วันนี้ได้เปิดโอกาสให้สำหรับนะคะนักธุรกิจนักลงทุนเนาะที่อยากนะคะเอาเงินเนี่ยมาลงทุนแล้วก็ต่อยอดเงินเนี่ยให้มันแบบงอกได้เยอะขึ้นไวขึ้นซึ่งนะคะตอนนี้ครูพินเปิดรับนะคะหุ้นส่วนเจ้าของแบรนด์ร่วมกันนะในตำแหน่ง Business Owner ซึ่งได้ราคาพิเศษภายใน 7 วันนี้ด้วยนะคะ ราคาพิเศษอยู่ที่ 250,000 บาทวันนี้ลงทุนมา 250,000 บาทได้อะไรบ้างนะคะสิ่งที่ได้รับเลยนั่นก็คือได้สินค้านะคะไปกินไปใช้นะคะประมาณ 300,000 กว่าไม่เน้นขายนะคะไปกินไปใช้ให้สวยเลยให้สุขภาพดีเลยนะคะทุกคนคะต้องบอกเลยค่ะว่าเรายังจะได้เป็นเจ้าของแบรนด์ร่วมกันซึ่งภายใต้แบรนด์ TSW เนี่ยมีสินค้ามากมายนับร้อยกว่ารายการแล้วก็มีแอดมินนะคะนะแอดมินในบริษัทนะไม่ว่าจะเป็นนะคะคนแพ็คของส่งของหรือมีระบบที่อัจฉริยะสามารถคำนวณผลกำไรให้กับเราได้โดยที่วันนี้เราเข้ามาเป็นเจ้าของแบรนด์ใน Business Owner นะคะร่วมกันกับครูพินเนาะซึ่งนะคะสิ่งที่เราจะได้รับไม่ใช่แค่ได้เป็นเจ้าของระบบซึ่งวันนี้การขายของออนไลน์หรือการทำธุรกิจที่มีระบบค่อนข้างลงทุนสูงซึ่งอาจจะต้องลงทุนขั้นต่ำ10 ล้านแต่วันนี้เราจ่ายเพียงแค่ 250,000 ได้เป็นเจ้าของแบรนด์เป็นเจ้าของระบบซึ่งมีสินค้าเป็นร้อยๆรายการบอกเลยค่ะว่ามันคุ้มมากที่สำคัญวันนี้เราสามารถคืนทุนได้ไวนะคะมากๆเลยนะคะแล้วก็สามารถจับกำไรหลักล้านได้ในระยะเวลานะคะ1เดือนก็สามารถทำได้ไม่ถึงเดือนก็สามารถทำได้นะคะการันตีว่าทำได้แน่นอนกับนะคะโปรเจกต์นะคะนี้นะคะ Business Owner นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าคุณแค่นะคะชวนเพื่อนเข้ามาค่ะเป็นเจ้าของแบรนด์ร่วมกันกับเรานะคะทั้งหมด 25 คน 25 Business Owner ติดตัวคุณ คุณก็สามารถรับกำไรหลักล้านได้เหมือนคุณเอาเงินของคุณนะคะไปลงหุ้นและชวนเพื่อนของคุณมาลงหุ้นตรงนี้ด้วยกันสิ่งที่คุณจะได้รับจากหุ้นนั่นก็คือค่าแนะนำคนนะคะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนหรือเป็นเจ้าของแบรนด์ร่วมกันกับเรานั่นเองครบ 25 คนนะคะคุณจะได้นะคะกำไรจากนะคะบริษัท TSW เนี่ยอยู่ที่1ล้านบาทนะคะซึ่งนะคะทุกการคุณจะทำรายได้นะคะค่าแนะนำอยู่ที่ 23% ลองไปคำนวณดูนะคะ 23% คูณ 250,000 คูณนะคะ 25 คนว่าคุณจะได้รายได้จากที่นี่เท่าไหร่ล้านกว่าๆล้านนิดๆแน่นอนค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่ามันคืนทุนไวมากโดยที่ ยังไม่ได้ขายสินค้าที่คุณเอาไปเนี่ย 300,000 นะยังไม่ได้ขายแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะคะถ้าคุณคิดว่าคุ้มนะคะสนใจนะคะหรืออยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถ inbox เข้ามาหาครูพินได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook เพจ LINE นะคะได้หมดเลยวันนี้ครูพินไปแล้วจ้า